ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับช่อง PYB Finland Channel นะครับผมพี่น้อง จะพาพี่น้องนะครับผมไปเบิ่งนะฮะ มื้อนี้เฮาสิเตรียมเปิดวงมื้อนี้แล้ว วันนี้ทำการแสดงอย่างเป็นทางการนะครับผม เปิดวงแสงทองฟินแลนด์นะครับ ตอนนี้สังกะสีมันก็มาแอ้มแล้วพี่น้อง แม่ค้าพ่อขายมาหลายแฮงแล้วพี่น้อง ข้อยสิมาหาเบิ่งแบบไกลๆ บ่เข้าไปใกล้เพิ่นดอกพี่น้อง เห็นบ่ ตอนนี้ก็คือว่าพ่อค้าแม่ขายกำลังเริ่มมาตั้งร้านขายของหน้างานแล้วพี่น้อง ณ เวลาบ่าย 2 เนาะ นี่ก็บ่าย 2 แล้วพี่น้อง คุณน่ะ พ่อค้าแม่ขายเริ่มมาลงน้ำแข็งแล้ว ลงร้านค้าร้านขายแล้ว พี่น่ะ เวทีเฮา ฉากก็ประกอบบ่ทันแล้วพี่น้อง ถ้าประกอบก่อนนะครับผม ร้านค้าก็เริ่มมาหลายแล้วพี่น้อง ส่วนมื้อแลงก็สิเต็มที่นี่แหละพี่น้อง ร้านค้าร้านขายก็ได้เนาะ เห็นบ่ พ่อค้าแม่ขายกำลังมาแล้ว ทางเข้างาน ตอนนี้ตรงเป็นจุดขายบัตร จุดขายบัตร จุดคัดกรองก็มี คัดกรองต่างๆ นานาพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นร้านปลาหมึกย่าง ผู้ใดอยากเบิ่งหมอลำแล้วอยากกินปลาหมึกก็สั่งไปกินก็บาทนี่ เวทีเฮาอะ เวทีก็บ่ทันแล้วเด้พี่น้องเอ้ย จอกำลังสิเฮ็ดขึ้น ตอนนี้เวที 60-70% ละ ประมาณนี้แหละพี่น้อง เวทีกับ อันนี้จะเป็นป้ายชื่อเนี่ย อันนี้เป็นป้ายชื่อนี่เห็นบ่นี่ นี่ แสงทองฟินแลนด์ มันจะเปิดคือเป็นไฟ นี่สิยกคาน สิยกคานนี่ขึ้นพี่น้อง ขึ้นไปทางเทิงพุ้น ยกคานขึ้นไปทางเทิง อันนั้นก็สิมีเสา เสาโครงเหล็ก โอ้ย หลายอย่างบ่ทันแล้ว หลายอย่าง หลายอย่างบ่ทันแล้ว บ่ทันแล้ว อีกเยอะ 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 กว้างขวาง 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 กว้างขวางพี่น้อง เอาเขาข้างในนี่ข้างหลัง โอ้เขาทางพุ่น ห้องน้ำก็มี แค่ยังน่ะ ติดไฟบ่ คุณเอ คุณเอ <laughs> มาฝึกงานกับรถดูดซ่วม <laughs> ห้องน้ำบริการไปล่างระบบห้องน้ำ
เมื่อคืนนี่คุยกับน้ำมากโอ้ยไม่ใช่แต่สามห้อง เอาไปตาย
จะรู้อยู่บ่
ไป
ศิลปินรับเชิญทั้งหมดนี่ก็มีเออนุชา ไมบัสลี่ โอ้ยมาหอดแล้วพี่น้อง มาหอดแล้วแขกรับเชิญข่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แขกรับเชิญ
ได้สด
บอถ่ายคลิป
ขี่มอไซค์โดดดิดงโดดดิดงมาแถะ
น่าจะสิไล่ ถ่ายคลิปไปก่อน
แดดออกแล้วบัดนี้
แดดออก
ไล่ไปแล้วคุณ
อุ่นใจ
แม่บัสลี่กัน เฮ้ย นี่เด้ปักตะไคร้มัน
เจ้าของอะก็ยังมาบอกแล้วคุยกันแล้ว
ตาบาบอกให้ฟังเด้ตอนนั้นป้ากันพายุลงเลยว่าซั่น
ตีโอ้ยายอยากคันอยู่ซื้อสดนะ
อ้าวแต่ว่าพี่บริสุทธิ์เด้
เบิดนี่
ยุคนี้มัน ยุคนี้เทวดาฟ้านี่เพิ่นบ่ฟังแล้วคำว่าบริสุทธิ์
แสดงว่าเทวดามันตาบอด
เพิ่นเปลี่ยนแล้ว เพิ่นหาแนวใหม่แล้ว
เอาผู้แบบใดบัดนี้
เดี๋ยวจะบอกเบื้องหลังดอก
โอ้เอา
ออกสื่อบ่ได้
อันนั้นดิอันนั้นเอขึ้นมามาแล้ว
เออนุชาติไล่สดอยู่พุ่นรีวิวบ้านเพิ่นรีวิวอันออฟฟิศหยังอยู่พุ่น
อ๋อ
ถ่ายคลิปอยู่
เดี๋ยวไปถ่ายเอาน้ำก่อนเอาเสียเพิ่นบ่ได้เด้เฮามา
เมื่อคืนนี่มีงานอยู่ไสแตกบึ้ม
เมื่อคืนนี่อยู่น้ำยืน งานบริษัทงานภายใน
บ่
มีประมาณ10กว่าคนนี่แหละ
30อยู่
เห็นบ่ฉันมาหอดแดดออกเลยเห็นบ่จอดปุ๊บแดดออกปึ้มเลย
ปักตะไคร้
แมน
ผู้ปักตะไคร้แล้ว
เพิ่นต้องเพิ่นปูเพิ่นจะเอาแต่คนแบบบ่ค่อยเต็มแน่แบบปวงๆแน่เพิ่นจะสิมัก
เอาพี่ก็บอกว่า
หาคนปกตินี่เพิ่นบ่เอาเพราะว่าบ่รู้นะมันบ่ถึกสเปคเพิ่นบ่เอา
พี่ก็บริสุทธิ์แล้วนี่ถือ
ต้องเกิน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 ๆแล้วแบบเรื่อยๆแน่พี่น้อง
สิเป็นเจ้าแล้วล่ะสัตว์
<laughs> เอาเออ
บ่ต้องเอาไผดอก
ถ้าพี่น้อง ไปไหนบ้าน เออหูอยู่กะเสียกะเซียนไล่สวนบอกเพิ่นมาเออว่าบรรยากาศเขาเป็นอะไรทางเขาจุดคัดกรองหยังเนี่ยกะสิไทยเพิ่นเบิ่งอะนะ ฮะ คนจะดีดีที่ใจใช่ใบหน้า รอบสู่เฮียดอก เมื่อ ฉันมีคลิปหลุดอยู่เด้อ มากอดฉันเว้าความในใจสุดฤทธิ์อยู่ มื้อนี้มีว่าอยู่ เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาเคลียร์ในใจให้มันแล้วอีกเนาะ เออ อันนี้ก็ <coughs> ตื่นแต่เช้าเนาะนี่เนาะ
มันตื่นให้เช้าไหน
มันสิจอย ตื่นแต่เช้ามันสิจอย
งานเนาะย่านอาจารย์เขาเราไม่ได้กินเหล้าขาว
ไปที่ไปถ่ายคลิป กินน้ำทิพย์
ไอ้เป็นอยุติ
น้ำทิพย์ชโลมใจ น้ำทิพย์ชโลมใจบ่
แม่ครับผม
ทวน
ไปหาบอกใส่ไหลแล้วออกซื้อเห็นยังอาจารย์เขานั่นถ้าเป็นผู้ดีผู้จบว่ากินของสุรา
บ่กินสุราไม่ได้
แมน
นั่น
จังว่า
หยัง
จังว่าผิวเราขาวไปนั่นบ่นั่น
ขาวปื้อปื้อ
กินนม เปิดไฟเบิ่งเขาอย่างงามมาเปิดระบบไฟนี่มือแรกดิ พรมแดงนะครับ นี่ใหม่แบบเอี่ยมเลย เห็นไหมดูดีขึ้นไหม
แสบตาเลย
เนาะ
แมน
ไม่แสบเออแสบ
นี่แสบตาเลยถ้าถอดแว่นมาถือแดด ออกแบบไฟมันไหนตอดพยามันงุยครับหาเครื่อง
อันนี้ยังคะนี่
สร้างยัง
สีใส่จอบ่นี่
แม่น
สีใส่จอบ่นี่
สร้างยัง
เจ้าไงคอยคิดสักคนนี้เห็นว่าก็ได้ โอ้ยคอยคิดจะเมียนไปแล้วต่างอยากคุยกันที่
สร้างมีสร้างทิ้ง
เกี่ยมกันไปก่อนไม่ได้คิดตายเลย
สตาร์ทจะโมงนี่สตาร์ทสอบจะโมงนี่ รถดับเพลิงมาไปโอ้ยแม่รถยังก่อน รถฉุกเฉินมาแล้วบ่ ผู้ใดล่ะนั่น
ก็บ่ต้องตั้งชื่อแม่จ้ะ
โอ้ยพญายัน สวัสดีครับเป็นผู้บ่าวห้องใดสะดอก กำลังสิปล่อย
สวัสดีค่ะ
เจ้าของเครื่องเสียงไหม นี่เจ้าของเวทีนี่เจ้าของเสียงนี่เห็นไหมนี่พี่น้อง
งานหลายแห้งเด้แต่ว่าเจ้าอะได้อยู่
มาละใส่นี่มาละใส่คือใส่สุดโรงพยาบาลโอ้เตรียมพร้อมมื้อนี่
เออต้องไปสอนไปบอกงานหน่อยก่อนว่าอยู่จุดใดจุดใด
วงนี่พยาบาลก็มีเนาะบุคลากรเป็นพยาบาล
มีดูแนว
ผู้ซอยก็มี
ซอยก็มี
ยังว่าหาไส้ให้พี่นาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนา
พี่สิไปยืน
เรียบร้อยแล้วบอแล้วแต่งงานมาขึ้นพุ่น
แม่นแต่ไหนแล้ว <laughs> มันเจ้าเติมเอา
โอ้
อันไรสวดบ่พอ
ถ่ายคลิป
ได้คลิปโอ้ยจะไม่โจกขี่ดังเส้นคลิปเขาขักไหล
อาจารย์สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อลังการงานสร้างอะ
มัน เป็นบริษัทอีดีได้นี่องค์กรนี่เออมีทุกอาอย่างเลย
เป็นบริษัท มีทุกกันมีทุก
มีทุกเพื่อนนี่
อาชีพ
อาชีพ
ช่างไฟก็มีเด้ส่วนตัวนี่ จบช่างไฟมา คู่กับมี
คู่กับมี
ว่าคู่เป็นหมอลำกับมี
เออ
อันนี้ว่าเป็นแสงทองฟินแลนด์ซื่อๆได้นี่
อันใดนี่
อันนี้ว่าเป็นแสงทองฟินแลนด์ซื่อๆครอบคลุมทุกอาชีพ
อันใด
เออครอบคลุมทุกอาชีพแมน
แมนบอ มีทุกอย่างในนี้
ยูทูบเบอร์ก็มีนะ
ยูทูบเบอร์ก็มีเออ
แต่ยูทูบเบอร์ก็มี
ไอ้ยูทูบเบอร์น่าจะเยอะที่สุดแล้วยูทูบเบอร์นะ
มีอย่างอีกกว่านี้นี่ คู่ก็มี ปอเต็กตึงก็มี
เฮียตำรวจ
พาไปบ้านน้ำมันอะไรนี่
แล้วขับเบนเจ้ามาแล้วขับอัน
แล้วขับบี
ใครก็คิดว่าน่าเอาลงมาสักคนหน้าพอดีใครว่าคิดใจนะ
เจ้ามา
โอ้รถจะมาจอดผิดด้วยนี่
เอารถเจ้าไข่เป็นเจ้าของงานนี่
เจ้าสีออกสุดท้ายบ่
เออขอจะของงานถือเอาสุดท้าย
บอกกลับนะบอกกลับอีกแล้วไข่เป็นเจ้าของงานนี่นี่ข่อยมาจะเว้นบุหล่ะ
มือเราวิ่งงานบ่
ว่านี่มีไผอยู่นี่ตอนนี้ งานข่อยเลื่อนแล้ว
ก็เบิ่งเหตุการณ์เนี่ยเนาะ เป็นแต่นอนบาดอีกคือเก่าล่ะเบิ่งส่งเด้อ
ไม้พัชรีสิปักตะไคร่มื้อนี้พี่น้องเบิ่งขี่ฝ่ามาไม้พัชรีปักตะไคร่ เปิดฝ้าเปิดเลย เปิดไปเลยแรงเลยบาดนี้จู
ว่าตกอีกแค่เทียติบัดนี้นี่
ข้างหลังเนี่ยมันมาแอมฟังนี่ก็หน่อยนะบัดหาเรียบละเสียเรียบเนาะจะรั่ว มันจะรั่ว
มันก็บ่มีป้ายหนังสือว่าห้ามเข้าแต่ว่าก็เดี๋ยวประกาศบ่อยๆเอาบอกไอ้นิ้งเอาว่าห้ามเข้าหลังเวที
วันนี้แฟนคลับแฟนเพลงคนไหนที่แบบว่า มาแล้วพี่น้องกับ
ลงมาตะเวน
หลังเวทีกับทาเลี่ยงได้กับควรจะเลี่ยงเพราะว่าช่วงนี้มันอย่างนี้เนาะ
มันต้องเว้นระยะ
แจ้งไปข่าวว่า แนะนำว่าไม่ควรที่จะเข้ามาหลังห้านเนาะถ่ายหน่อยที่ดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ถ่ายแบบเซฟถ่ายขึ้นมาเลย
เซลฟี่ก็ได้
แล้วว่ากันแนะนำให้พี่น้องมาตะเวนเพราะว่ามื้อนี้เนี่ย คอนเสิร์ตเล่นตะเวนแฮง
อย่าไปตีความหมายว่ารังเกียจกันแต่ให้ตีความหมายว่าป้องกัน
กำลังเกลียดนั่นล่ะ
เออก็รังเกียจอะไรง่ายๆ
กับ save ทั้งศิลปินและแฟนคลับบางทีศิลปินเป็นล่ะใช่ไหมล่ะ
เออ แม่นเฮายังไปรอ
เราก็เป็นห่วงแฟนคลับใช่ไหมล่ะ
เออเฮายังจักว่าจะใส่เนี่ย
แม่นค่ะ ลังเทียเฮาไปหลายหม่องก็เพิ่นเฮาบ่รู้ว่าเฮาไปไสมาแน่ป้องกันเอาพี่น้อง
พี่น้องโอเคเดี๋ยวว่าสิขี่มอเตอร์ไซค์กับแฟนไปแล้วบ่
ยังพาไปพร้อมกันอยู่
โอเค เดี๋ยวสิออกมาไล่สดอีกไปพักกันชั่วโมงนึงออกมาไล่สดอีกทีนึง พูดหน่อย
ได้อยู่ดอกจะได้อยู่ดอก เขาหูจักกับเรา อุ้ย แต่คน follow อันว่ามาแต่แสงทองฟินแลนด์น่ะเพิ่นอยากได้เบิด
เพื่อพามานั่งคุมงาน
เย่เย่เย่เต้นเต้นเต้นนี่นั่งในใจอันบ่นี่
โทรบอกสร้างหน่อยกันว่า เฮ้ย
เต้นแดงนี่กูจ๋าเด้อวะ
นั่งได้ นั่งได้
ขอนั่งก็มีอย่างนี้เด้อ
เออ
แล้วเก้าอี้นั่นเป็นของ
เดี๋ยวนี้มีแล้วนะ
เจ๊มีนั่งข้างหน้าก็ได้เต้นแดงเลยน่ะ
เย็นนี้นะก็ด่าก็คอยขอแล้ว
ถ้าต้องเล่นขึ้นดู
เต้นแดงเต้นแดง
เปลี่ยนสุดระยะอยู่ นี่เต้นแดง
เอาสูตรกุหลาบแม่ข่อยใส่เด้อ
เต้นน้อยเต้นแดง
เอ อ
เอาเบื้องข่อย
อยากใส่ชุดกุหลาบ
เต้นแดงไก่
เจอข่อยใส่ได้
แปลวผ้า
เต้นแดงไก่
กระสุนอันนั้นน่ะ
บ่แม่นเต้นแดงให้นักร้องให้นักร้องนั่งมันจังนั้น
ฉันเอาไปใส่ข่อยใส่บ่คือ
มันสื่อว่าอะไรมันมาใส่
จังออกไง
ไอ้สวดไปแล้วแหละ
สีซอยน้ำมันนี่จะปึ้มปั๊มน้ำมันเอาเฮา
การนี้แล้วก็ล่อเพิ่นอยู่นี่ เพิ่นดึงมันขึ้นบ่ได้ซักล้อขึ้นบ่ได้นะ
มันหนักกันบ่
มันหนัก
เอาเพิ่นคือว่าจะเทสไฟเมื่อกี้พี่
แม่นจะเทสไฟเทสไฟก่อนมัน บางหันนี่มันเดียงหน้าเดียงหลังเอาขึ้น
เพราะป้ายไฟเขาบ่เหลียวก็เลยเอาจอยไปเป็นซื้อแทนนี่
ก็เลยว่าสิเทสไฟก่อน
มันก็หนักเขาแล้วจอย LED
ตัวลอกไม่ได้กับน้ำหนักเหรอ
แม่สร้างไฟเที่ยหน้ามาเพิ่ม
เออยังสีนี่ไหม
เฮียยันขึ้นหน้ารักแท้เนาะมื้อนี้
ขอทุกงานนะจ๊ะ เจ๊
ผมจะไปวงใหม่พัชรีครับผม
เจ๊ เจ๊เจ๊
ไอ้นุ่มเจ้ายังเมาอยู่ยืนอยู่ข้างกันเนี่ย
เอามาคือกันเลย
ตั้งใจ
อ่ะยืนแบบเจ๊เนี่ยแบบใช่ไหม
โอ้ไปแต่เบิ่งทางเนาะ
แจมแจมสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เป็น FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ก็ผมเด็กชายสายันน่ารักครับ
ทำไมวันนี้มาสายยังเลยฮะ
ผมเหยียบมาเต็มที่นะครับตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ
เอาไว้ให้เอาไว้ให้
โอ้ยผู้ใดว่าผมบอกเสียงมันคือไหมไทยเร็ว
ไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดงาน
ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำเครื่องเสียง
ได้เลยครับ เชิญเลยครับ ผมเชิญด่วนๆรถแต่งตัวมาแล้ว รถต้องติตามันมารถบ่อนอน
รถประธานบริษัท
พวกเจ้าเป็นลูกน้องแล้วนี่
อันรถบ่อนอนพี่น้อง ให้ตาชิมนอนถ่ายนี่ก่อนจะขึ้นแฮนด์มือแรง
จอดข้างรถ
เจ้าของงานเด้อนะรถเจ้าภาพ
รถเจ้าภาพเนาะจอดข้างรถกับแม่นเจ้าของงาน
แค่รุ่นเดียว
เป็นเจ้าของ
รุ่นเดียวกันป่ะนี่
เดียวกันรุ่นเดียว
คือคนละสีเข้าพันหลังสิบ่
โอ้มันก็ออกโดนก็กันมันบ่
ของข่อยเหลืองแล้วมันตากแดด นี่แหละคอมพิวเตอร์ห้ามตากแดดไม่งั้นมันจะเหลืองเมียน
รถประธานจักหน่อยเฮาสิไปเบิ่งอันรถนอนพี่น้องเพิ่นเฮ็ดดีดีข่อยเบิ่งแล้ว
เปิด เพราะว่าดูคลิปไอ้ต้มน้อยแหม่อันเบิ้งเพิ่นน่ะ
เจ้าเฮ็ดด้วยกันตัว
บ่
เพิ่น
ข่อยไปสองคนหนึ่งเนาะ
แต่ว่าอยากทำแบบนี้เดี๋ยวขอดูหน่อย
สองคนกับย่ามเจ้าอยากนอนเจ้าก็ไปนอนตีลังกา
มันสิสำบายผมมันสิคิดแนวอื่น
อ๋อ ให้มันถูกทรมานสมังตี
บ่ย่านฟ้าสบายนะเจ้าของร่ำมันนะเจ้าของ
โอเคพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้องเด้อเดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า